ระวังมือระวังหัวอย่างเดียว สองคน มีสองคน
จริงผมมาจริงพี่ผมไม่ได้แกล้ง เฮ้ยมาดูหน้าเราดิพี่ แค่นี้มีคนแดงจริงๆไงพี่พี่ร้องไห้ใช่ไหม
โอเคครับ เข้าไปเลยพี่
ใช่เขาเขาเขา
ข้าวผัดกะเพรา
อ๋อเขาเขามาส่งให้แล้วเขาก็ไปแล้ว
ให้มาห้าสิบบาท
ให้อ๋อให้ค่ะ
โอเคน้ำสามขวด
เป็นใครอะคะ เป็นใคร
น่าจะเป็นพ่อหรือใครนี่แหละ
อ๋อ
แต่พ่อเขาอยู่แถวๆนี้แต่เขา
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเขาไปแล้ว
ออกไป
เขาไปแล้ว
ใช่
เขาฝากให้พี่เอามาส่งให้
ผมก็เลยถามว่ามันมีอะไรไหมผมเขาบอกให้นักโทษนะผมกลัวยับยา
อ๋อ
ผมก็เลยถามว่า
อ๋อแต่พี่วิ่งวินอยู่แถวนี้
ใช่ใช่
ถ้ามียาผมก็ถ่ายคลิปพี่ไว้แล้ว
เทผมมาเนี่ย
วันแรกครับ
ระวังระวังระวังหลังระวังหลัง ระวังหลังระวังหลัง ระวังหลังระวังหลัง
เดินมาเดินมา
ก้าวเลยก้าวเลยก้าวเลยล็อกไม่ได้สั่งระวังประตู ระวังประตูครับเองเองก้าวก้าวก้าวขึ้นไป ก้าวเลยครับก้าวเลยครับก้าวเลยไปเลย
มีใครสั่งอะไรเราไหม
ก้าวเลยก้าวเลย
คนแรกกับทิว
เรียกเรียกมันอ้ำดีกว่า
ทิวอยากพูดอะไรหน่อยไหม
อ้ามเป็นยังไงบ้าง
ที่เราไปยิงเขาอยากจะขอโทษสังคมไหมที่ว่าเราไป วันนี้เราออกมาเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ค่ะเรากังวลใจอะไรไหมคะ
ไม่ ยอมรับทุกอย่างเลย
อยากขอโทษ
วินสุดท้ายแล้วอยากจะพูดอะไรไหมก่อนเข้าเรือนจำ
ที่เราไปยิงเขาอยากจะขอโทษสังคมไหมที่ว่าเราทำแบบนั้น
ผมพูดไปหมดแล้วพี่
วันนี้เราออกมาเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ค่ะเรากังวลใจอะไรไหมคะ
ไม่อะพี่
เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเราคนเดียวนั้นที่รับสารภาพแต่เพื่อนเราทุกคนยังปฏิเสธหมดเลย
อันนั้นผมขอไม่ให้การ มันเป็นสิทธิ์ของเขาเลย
เราอยากจะขอโทษครอบครัว
อยากขอโทษ
เราอยากจะขอโทษครอบครัวเราไหม
เราเรายังยืนยันใช่ไหมเรายังยืนยันว่าเลาะเลาะไม่ได้สั่งให้เรากลับไปยิงซ้ำใช่ไหม
เราทำเองใช่ไหมตกลงแล้วอะ
ทำเองเลยเหรอ พี่ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ในในส่วนของนวินให้การรับสารภาพนะครับเมื่อวานที่นำไปชี้ที่เหตุประกอบรับสารภาพเนี่ยก็ให้การค่อนข้างที่จะชัดเจน นะครับก็ ก็ สอดคล้องกับพยานหลักฐานที่เรามีอยู่ครับ
มันจะนำไปสู่การขยายผล ยังไงได้บ้างไหมคะเพราะว่าเหมือนคดีนี้วินก็รับสารภาพเพียงแค่คนเดียว
คือในส่วนของการให้รับสารภาพเนี่ย นอกจากตัวเขาที่เป็นผู้กระทำลงมือแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ยังสอดคล้องกับอันอื่นด้วยนะครับเชื่อว่าต้องมีการขยายผลต่อ ไม่ได้กล่าวถึงครับครับ
เขาว่าคงยังคงยืนยันว่าเขาไม่ได้ถูกรุ่นพี่คือในเลาะเนี่ยสั่งใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ได้เอ่ยถึงชื่อครับไม่ได้เอ่ยถึงชื่อครับ
แล้วเขาเขาเขาพูดว่าไงครับ
เอ่อเป็นผู้ร่วมก่อเหตุ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
แต่เขายืนยันว่าเขาทำเอง
ใช่ครับ ไม่ได้เอ่ยถึงชื่อผู้สั่งการครับผม แต่ยืนยันว่าตัวเองเป็นคนเป็นคนลงมือ
แล้วก็บอกว่าที่สาเหตุที่ลงไปยิงซ้ำเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาทำเองหรือว่ารุ่นพี่เขาบอกให้ลงไปยิงซ้ำอะฮะ
มีคนที่เป็นผู้ขับขี่ มีคนขับรถให้กลับไปยิงซ้ำ
อ๋อ
ครับแต่ไม่ออกว่าไม่บอกว่าเป็นใครครับ
เท่ากับว่าเขาให้การไม่เอ่ยชื่อถึงใครเลย
ใช่ใช่ครับ
มีความเป็นไปได้แค่มากแค่ไหนคะที่ การที่เขารับสารภาพคนเดียวอาจจะเป็นการวางแผนไปแล้ว
มีความเป็นไปได้ไหมก็ก็มีความเป็นไปได้ครับแต่ว่าต้องดูว่าจากที่คำให้การของเขาเนี่ย มันสอดคล้องพยานหลักฐานที่เรามีอยู่ นะครับซึ่งก็ไม่ได้ใช่แค่ว่าคำรับสารภาพอย่างเดียวเนี่ยจะใช้เป็นพยานหลักฐานชั้นศาลยังมีนิติวิทยาศาสตร์ยังมีส่วนอื่นที่ใช้ใช้ประกอบได้ครับ
ผู้การครับขอเรื่องการดูแลความปลอดภัยตั้งแต่ที่สนไปจนถึงศาลนะฮะมีกำชับเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
ครับ กำชับทุกส่วนนะครับเพราะเนื่องจากว่าอาจจะมีจากจะเห็นว่าก่อนเนี้ย มีการโต้แย้งมีอะไรต่างหลายที่แต่ว่าที่โรงพักอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าที่ศาลมีนะเรามีการจัดกำลังในส่วนของชุดเคลื่อนที่เร็วประกอบไปในการที่นำตัวไปส่งที่ศาลนะครับแล้วก็มีการประสานที่พื้นที่ที่ศาลตั้งอยู่นะครับศาลยกเทียบใต้เนี่ยเพื่อไม่ให้มีเหตุเกิดขึ้นที่ศาลครับ
อันนี้ตำรวจคัดค้านการประกันตัว
จะค้ำประกันตัวครับ
ในส่วนของการดูแลพ่อแม่ผู้ปกครองของเหยื่อนะคะ ตรงนี้เรามีการประสานยังไงบ้าง
ครับครับครับแล้วก็มีความเป็นห่วงนะครับคือแต่ละท่านถ้าประสงค์ที่ให้ตำรวจช่วยดูแลก็ยินดีครับ
การติดตามตัวในล็อกตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง
การติดตามก็ตอนนี้ทางทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้สั่งการทางสืบสืบสวนวชนเนี่ยก็ติดตามตัวอยู่ก็มีความมั่นใจนะครับว่าว่าน่าจะสามารถตามตัวได้ครับ ครับขอบคุณนะครับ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 